<chuckles> มันเด้งไปเรื่อยมันเด้งไปเรื่อย อ่ะลองดูลองดู <chuckles> ลองดูลองดู ลองดูลองดูลองดู ลองดูลองดู
ถ้าไม้อะพักเกาะได้นะ
ใช่ใช่ บางคนก็ที่ไปไป
มันคล้ายๆของที่อยู่ในห้องน้ำก็ได้นะ
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละติดหน้ารถเลย
เออแปะแปะตรงนี้ก็ได้
นิ่งเลยเออแปะนิ่งเลย
บางคนเขาก็แปะ
ใช่ แปะนิ่งเลย อย่างนั้นก็ดีแต่บางทีเราไม่ได้ใช้รถประจำไง
อืมเอาไปแปะ
สวัสดีน้องชบาบ้านทุ่งมาแล้ว ทำงานเปล่าวันนี้นะชบา วันนี้ย่าไปส่งหลานละอันนี้เอารถไปไว้ที่นู่นให้ให้ให้ลูกเขา เอารถไปเก็บให้เขา เอารถไปเก็บที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีไปเที่ยวกันเด้อไป ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน ขับรถเที่ยวไลฟ์ซะหน่อย ขับขี่ปลอดภัย <laughs> ขับช้าๆขับช้าๆช้าๆลองดูลองดู เพราะว่าไลฟ์คู่ หลายวันก็เกรงใจคุณปุ๊กเขานะ เจ๊ปุ๊กก็ ช่องนี้เปล่าเราช่องนี้แหละ เออเราจะใช้เส้น สุพรรณบุรี สองพี่น้อง เขาเรียกอะไรนะสามศูนย์สี่ ตาต้องคอยดูรถ เราต้องไปซ้ายสุด ซ้ายซ้ายซ้ายอีกนิดซ้ายอีกนิดซ้ายอีกนิดรถตู้เขาก็จะไป แต่รถตู้เดี๋ยวเขาชอบเขาชอบปัดออกขวา ต้องตามกระบะคันนี้ไป เราจะไปซ้ายจ้าพี่น้อง อืม อือ อือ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  ตรงนี้เลยสุพรรณบุรี น้องชบานี่เขาก็ตื่นเช้านะเออขอบคุณนะชบาบ้านทุ่ง ย่าทำพรีเมียร์ไว้อันหนึ่งยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย พรีเมียร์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  ตื้อซ้ายว่างซ้ายว่าง ทางขวามีปัญหาเล็กน้อยรถติดชะลอ ชะลอชะลอ อืม ถนนเส้นนี้สวยนะเพราะเราเห็นการก่อสร้าง ยังไม่เสร็จเนี่ยถนนข้างบน ขวาไปได้ไปดีกว่า ไปเที่ยวกันดีกว่าฮัลโหล ฮัลโหลลีลีซันซุน from Korea Good morning Korea อืม I'm dying I'm go to สุพรรณบุรี ได้อยู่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  อึ๊บ อ่าเส้นนี้เขาลาดยางละเรียบหน่อย อ่าถนนเรียบหน่อยจ้าอืมอืมอืม อืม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  อืมอืม อืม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 ถ่ายกันได้เด้ออ่ะ โอ้กระเด้งกระเด้งกระเด้ง กระเด้งกระเด้งกระเด้ง ช่วงนี้ไลฟ์บ่อยบางทีโทรศัพท์จะเด้ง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  เออ เออ เออสิบสี่นาทีแล้วนะนี่สิบสี่นาทีแล้วนะ ฟ้าสวยนะเมืองไทยอืม Thailand is okay แต่ว่าฝุ่นมันเยอะ it's so hot ถ้าไม่อยู่ห้องแอร์ก็แย่
ว่าได้จะเข้าไป
อืมให้เข้าไปก่อน เราก็ตามตูดไป ตามตูดไปตามตูดไป
การ
เออให้ไลฟ์เห็นภาพเคลื่อนไหว
การคือคนอยู่
<laughs> คือคิดหลายวันแล้วแหละว่าถ้าเราถ้าเราขับแบบเราไม่สวิสวาดไงเราไปตรงๆของเราเรื่อยๆ ถนนไม่มีปัญหาอื่นใดเราก็พอจะไลฟ์ได้ เคยเคยไลฟ์อยู่เปิดไปดูหลังรถให้พี่ช้างขับโอ้ขับเร็วมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโยกไปโยกมา แต่ถ้าเราขับเองจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยโยก เอารถไปเก็บจ้าไม่ได้เที่ยวเด้อเอารถไปเก็บนั่น <laughs> เจ๊ปุ๊กมาแต่เช้าเลย <laughs> ห้านาทีอะไรนะ อะไรนะ เดี๋ยวกันอ่าไม่ถนัดเดี๋ยวกันขับรถ ไฮไลท์อ๋อทำไฮไลท์ใช่ไหมเออลงซ้ายไปแล้ว
ซ้ายไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวทำไฮไลท์ได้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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ